แกนกลางของการก่อตัวนั้นหยาบมากไม่คุ้มกับการเสียเวลาของข้า ลูกพี่ลูกน้องที่รักของข้าอย่าเสียความพยายามเลย ฮ่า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  ให้ตายเถอะข้าเอาชนะเขาไม่ได้แล้ว โอ้ เป็นเจ้าอีกแล้วเหรอ อะไร อา เป็นไปได้ยังไง แกควรถูกฝังอยู่ในเปลวไฟไม่ใช่เหรอ เจ้าอยากจะหยุดข้าด้วยทักษะนี้เหรอ ช่างเป็นความคิดที่โง่เขลาจริงๆ กู่ซวนเฉินเจ้ายังไม่ตายดีมาก หากมีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าข้า อะไรงั้นเหรอ แย่แล้วข้าพูดอะไรออกไป เออ คือว่ามันยากสำหรับข้าที่จะอธิบายให้ซางเทียนเฟิงฟัง หุบเขาฟีนิกซ์ ไม่ดีแล้วมันไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่นานๆ หืม คิดจะหนีงั้นเหรอ เอ๋ นี่มันค่ายกลย้อนกลับ เขาต้องการควบคุมค่ายกลและฆ่าข้า อ้า ไม่ เอ๋ ข้ายังไม่ตายเหรอ แน่นอน เจ้ายังไม่ตาย ข้าช่วยเจ้าควบคุมสัตว์วิญญาณเหล่านั้นด้วยเทคนิคลับของตระกูลหลินและตั้งค่าค่ายกลล่วงหน้าแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมเจ้าถึงอยู่ในสภาพนี้ หลินหวูระดับธรรม พอ สัตว์อสูรวิญญาณระดับที่ห้า งูหยินหยาง โชคดีที่พี่ใหญ่สัมผัสได้ถึงออร่าของเจ้าที่ผิดปกติ ใครทำร้ายเจ้าแบบนี้ หลินเต๋อระดับพลังศักดิ์สิทธิ์ มันคือกู่ซวนเฉิน เขาหักแขนข้าทำให้ข้าเกือบตายเมื่อกี้ เด็กคนนั้นน่ะเหรอ ใช่พ่อเดิมทีข้าต้องการควบคุมค่ายกลเพื่อบล็อกเขา แต่ข้าไม่คิดว่าทักษะการจัดการค่ายกลของเขาจะพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นเขาบอกว่าค่ายกลของเด็กเล่นแบบนี้ไม่สามารถหยุดเขาได้ ว่าไงนะ เด็กนั่นพูดแบบนั้นจริงๆหรอ เป็นเพราะข้าไร้ประโยชน์และไม่สามารถใช้พลังของค่ายกลได้ดี จึงทำให้ชื่อเสียงของตระกูลหลินเสียหาย ท่านพี่นี่มันหยามเราเกินไปแล้ว กูซวนเฉินข้าจะไปพบเจ้า ฮ่าฮ่ากูซวนเฉินเจ้าช่างน่าสงสาร เอ๋ ทำไมไฟถึงได้ลุกขึ้นอีกครั้งล่ะ น่าสนใจดูเหมือนว่าจะมีความช่วยเหลือ ข้าจะเล่นกับเจ้าเอง หุบเขาฟินิกซ์ อา ท่านพี่พ่อ ความสามารถในการพัฒนาของเขาไม่ต่ำกว่าของข้า คนคนนี้ทำให้ข้าบาดเจ็บสาหัสได้ในขณะที่มีการต่อสู้ เจ้าบอกว่าเด็กคนนั้นเป็นแค่เพื่อนนักเรียนในโรงเรียนไม่ใช่หรอ พ่อข้าพูดความจริงไม่ได้โกหก ข้าตรวจสอบทุกอย่างแล้วแต่เขาก็ไม่มีพื้นฐานเลย เขาสามารถทำลายรูปแบบของข้าได้อย่างง่ายดาย เขาต้องมีการฝึกศิลปะการต่อสู้ในระดับที่ไม่ธรรมดาและการบรรลุค่ายกลก็น่ากลัว เราไม่ควรไปยุ่งกับเขากลับไปที่ตระกูลหลินโดยเร็วที่สุด พ่อแต่ ไอ้ลูกบ้ากล้าดียังไงไปยั่วยุคนที่ไม่ควรยั่วยุขนาดนี้ อา ท่านพี่เขาเป็นแค่เด็กหนุ่มบางทีเขาอาจจะโชคดีจึงทำลายค่ายกลของท่านได้ ในความคิดของข้ารอสักพักแล้วจัดการกับเด็กคนนั้นอีกที ไม่ว่าเขาจะขอความเมตตาอย่างไรเสื้อผ้าของเขาก็ต้องถูกถอดออกศีรษะของเขาถูกตัดออกและแขวนไว้ เอ๋ น้องสอง อ้า วันนี้ไม่มีใครหนีรอดไปได้ เขามีออร่าที่แข็งแกร่งและสิ่งที่เราทำได้คือทำลายทุกสิ่งเท่านั้น โอ้คำสาปสายฟ้าสีเลือดเหรอ นี่คือทั้งหมดของเจ้าแล้วงั้นเหรอ นี่มันไม่จริงเป็นไปไม่ได้ พลังของข้าถูกกลืนหายไปอย่างง่ายดาย ยะแย่แล้วขยับไม่ได้ อา พอ เอ๋ อา ไม่อย่าฆ่าข้านะ ถึงตาเจ้าแล้ว ได้โปรด ได้โปรด อ้า